ใหญ่ อันนี้ใครครับ
อลัน
อันนี้ใครครับ อันนี้อายำเหรอ
นางมีทรงหล่อนะ
อู้อู้
มันก็สว่าง
อู้อู้
อลันพบท่านประธานาธิบดีโอบามาสิลูก สวัสดีก่อนลูก
ดีดี
อลันตุพี่ พี่อ้อมลูกไม่ใช่พี่อ้อยลูก พี่อ้อม พี่อ้อม
เป็นพี่อ้อยพี่ชอต
ชื่อพี่อ้อมลูก ไม่ใช่พี่อ้อย พี่อ้อมพูดสิ
โอ้ยระวังหัวเขา
แม่แม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้อยู่ร้านอัธรสอีเทอรี่
อาร์ตรอยเชอรี่สุขุมวิทสามสิบเก้า
ของคุณป๋อมแปมนี่เองนะครับ
หก
เข้าทางสุขุมวิทหรือทางเพชรบุรีก็ได้
อร่อยมากไหมคะพี่อ้อม พี่อ้อมกิน
เต็มปาก
ข้าวขาวกับหมู
ขาหมู
ขาหมูตายแล้วเรื่องราวดีๆนะคะ พี่อ้อม แกงปูก็อร่อย
แกงปูใช้ได้ไหมครับ
พี่อ้อมชอบอะไร
หลนหลนแฮม
หล่นแฮม
รัตนโกสินทร์
อะไร
ทำไมผมตั้งสูงขนาดนี้
เรียกผมว่ากฤษณภูมิ
เป็นแฟชั่นของคนสัม แรงมาก พี่จ๋าชอบอันไหนคะ อร่อยเนาะ
อันนี้ดีมากอ่ะ
คือต่อให้เป็นตำลึงหมูสับ
ธรรมดา
ง่ายๆ แต่ยังอร่อยเลย
ดีมากอ่ะ
จรินชอบอะไรคะ อร่อยมากเนาะ
ดีมาก
ขนมไทยก็อร่อย อีอีปลาช่อนอะไรนี่ก็อร่อยมาก
เดี๋ยวก็เรียนเชิญนะคะ
ทุกอย่างอร่อย อยากให้เจ้าของร้านเคี้ยวให้เสร็จ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเขามากก็เลยได้แต่ว่าช่วยเชิญญาติโยม
เนาะ อรรถรสอีเทอรี่ค่ะ สุขุมวิทสามสิบเก้า
ค่ะ
อร่อยค่ะ ใจพวกเราการันตีค่ะ